โอ้โห ยังหนาตาอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับ รายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนนะคะ มีเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ครบรอบ ไม่ใช่ครบรอบสิ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของการต่อสู้ พวกเราก็จะต้องมีอะไรที่พิเศษนะคะ วันนี้รายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนก็มีเช่นกันนะคะ ก็ขอพบกับรายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนค่ะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้อย่างที่เกริ่นไว้นะคะ เมื่อสักครู่นี้วันนี้มีพิเศษจริงๆ ทั้งสองช่วงวันนี้แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกเนี่ยนะคะ ก็จัดเต็มนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากเห็นความหายนะของนักโทษทักษิณ วันนี้เราจะเปิดศาลไคฟงค่ะนะคะ เพื่อที่จะเชิญท่านเปามาตัดสินนักโทษ ทักษิณนะคะ ดูสิคะว่าเราจะ เห็นนักโทษทักษิณนั้น <laughs> โดนประหารชีวิตด้วยหัวอะไร <laughs> ด้วยมีดอะไรนะคะ แล้วก็เราจะเปิดศาลไคฟงตอนนี้เลยค่ะนะคะ เชิญค่ะ
开封有国包青天，铁面无私辨忠奸。江湖豪杰来相助，王朝和马汉在身边。
นะคะแหมเห็นหน้าแบบนี้นี่ จะเป็นใครไปไม่ได้ ทักษิณอย่ายิ้มมาก
ข้าคือทักษิณ
<laughs> นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเปิด ทำการไต่สวนนักโทษทักษิณนะคะ มันมีหลายคดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่รัชดานะคะ หรืออีกหลายๆคดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตามหาท่านเปาเพื่อที่จะมาไต่สวน แต่ว่าตอนนี้ ทักษิณจัดการ อารัมภบท
ข้าคือนายกที่โกงประเทศไทยมาข้ามีความสุขจังเลย
หน้ามันมีความสุขมาก มาทางนี้ทักษิณ มองกล้อง ท่านทำผิดอะไรมาบ้างรู้ตัวไหม
ข้าโกงประเทศไทยมา
อ้าวยอมรับเลยเหรออย่างนี้โดนประหารแน่เลยเดี๋ยวเราจะต้อง ตามหาท่านเปาเดี๋ยวเราจะต้องดูซิท่านเปาอยู่ไหน ท่านเปาท่านเปาอยู่ไหนคะท่านเปาท่านเปาไปไหนเนี่ย ดูซิ ท่านเปาไปไหนเอ๊ะ สงสัยต้องไปถามแมวหลวงซะแล้ว อาเชิญจันเจ้า เพลง
ทัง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 แทงทุ่งทุ่งทุ่งแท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 ง
เอาไอเพลง
ท่านกงซุนช่วย ไอ้ท่านกงซุนเชอร์ วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องไปจับ คนที่โกงชาติโกงแผ่นดิน เอาไม้มาให้กงซุน
ต้องไป
ท่านกง
อยู่ไหนเนี่ย
ซุนชุยนี่กันโอ้ท่านกงซุนเชอร์นี่หน้าเหมือนจริงๆ
นี่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ยังไง
ปลอมตัวมาป่ะ
ท่านทักษิณ วันนี้ เราจะต้องมาจับท่าน เราต้องขออนุญาตจับท่าน
ท่านจะจับข้าเรื่องอะไร
เนื่องจากท่านมีความผิดมากมายเหลือเกิน ท่านต้องไปหาท่านเปากับเรา
ไปตามหาท่านเปา
ไปเราจับตัว
รู้ไหมว่าผิดอะไร
ข้าทำอะไรผิดเหรอ
ทำอะไรผิดเหรอ
เมื่อ
เราต้องไปที่ศาลไคฟงอย่างเดียว
ถึงจะรู้
อย่าท่าน
เมื่อกี้มันยอมรับแล้วนะ
ไปซะ ไปซะ
ไปยอมรับนี่
ไปซะ
ท่านเปาท่านเปาอยู่ไหนเนี่ย ท่านเปา
ไหนท่านเปา
หวังเฉามาฮั่นท่านเปาไปไหน
เรา เรา เรายังไม่เห็นกันเรายังไม่เห็นกัน
เรายังไม่เห็นกันหวังเฉามาฮั่น
ท่านเปาหายไปไหนเนี่ย
ท่านเปาไปไหน
ท่านเปาไต่เท้า
ไอ้หวังเฉาออกมา ไอ้หวังเฉาออกมาสักที
ไต่เท้า ไต่เท้าเป็นยังไงบ้าง
ข้าอยู่นี่
โอ้เอา โอ้โหเป็นอะไรเนี่ยไต่เท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินช้าๆ
ขึ้นไปโรงพยาบาลมา ท้องเสีย
โอ้ย โอ้ยเดินช้าๆเดี๋ยว
ท่านเปาท่าจะแย่
ล้มหัวแตกไปแอนเตซินเขาไม่แจกทำไง
พยุงข้าเบาๆเด้อ
อ๋อ เอาเอาเอาค่อยๆนั่ง
เอาคารวะท่านเปา
เอาเชิญไหนใครมีอะไรจะมาพบท่านเปา
ไหนล่ะท่านกงซุนเชอ
เรียนเชิญเอาท่านกงซุน
เดี๋ยวท่านกงซุน
จันเจ้าไปไหน
ทำไมท่านเปาท่านเปา
บังเจ้ามาหัน
ท่าน
ครับ
จองหลวงเต้าหูไปไหน
ขอรับ
ท่านเปาอยู่
ขอรับเบิกตัว
แว
ทำไมวันนี้ไม่เปิดศาล
ว
ทำไมวันนี้ท่านเปาไม่เปิดศาล
อ๋อต้องเปิดเปิดทำไม
ข้าเพิ่งไปหาหมอมา
ทำไมท่านเปา
ท้องเสียนะสิ
โอ้
เอา
ท่านเปาไปทำ
กินส้มตำ
ไปกินอะไรท่าน
ไม่ได้ต้มปลาร้าเอามาให้ข้ากินได้ยังไงอ่ะ
เอา
ท่านเปา
แล้วเราจะเปิดศาลเมื่อไหร่เนี่ย
เราจะเปิดศาลเดี๋ยวนี้แล้วท่านเปา
เปิดแล้วใช่ไหม
ข้าสั่งให้เจ้าไปจับนักโทษชายทักษิณว่าไงจันเจ้า
เพราะว่า
เบิกตัวนักโทษชายทักษิณ
อ้าว
穿天书，深情如烟。
คารวะใต้เท้า
เอ๊ะ
ตั้งใต้
อะไรอะ
อะไรอ้าว
อะไรอยู่ใต้เท้าข้าเหรอ
แก ท่านท่านเป็นอะไร
ไม่ใช่คารวะท่านนี่
งูเหรอ
ท่านใต้เท้าท่านเป็นอะไร
คารวะท่านใต้เท้าท่านจันเจ้าท่านนั้น
ไม่ ยัง
อย่าไปยืนข้ามหัวท่าน
ยังไม่เสร็จเลยแกยังไม่อย่าเพิ่งนั่งมันต้องแข็งก่อนตามบท
ยังไง อ้าว
พวกเจ้าก็บอกว่าใต้เท้าใต้เท้านึกว่ามีอะไรอยู่ใต้เท้าข้านะ
อ๋อ
มันมีอะไร
ไม่ใช่งูแล้วเนี่ย
หมายถึงท่านอ๋อไอชุดนี่ก็อ้อย
เอา
อ้าว
นักโทษชายทักษิณคุกเข่า คุกเข่า เอาดูโอหังทัดเปา
โอหัง
ฮ่า
จับมันคุกเข่านั่งนั่งลง
ไม่ต้องเดี๋ยวข้าขออนุญาตท่านเปาเอาอาวุธมาเพื่อขู่มัน
มือปืนป๊อปคอร์น
ท่าน
เจ้าต้องฟังข้า เป็นยังไงจันเจ้า
มือ
เรื่องไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้
มันไปทำอะไรผิดมา
โอ้โหที่ดินรัชดาเอ่ยเรื่องปตทเอ่ย นี่มันมีหุ้นส่วนกับข้าวเน่าด้วยเนี่ยสืบมาเนี่ย
โอ้เดี๋ยวมันรัวด้วยป๊อปคอร์น
เอ้า ป๊อปคอร์นมายังไง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ้าวยังเหรอ
ข้ายังไม่สั่งเจ้าอย่าใจร้อนที่หวัง
เยอะ
อ้าว
ไม่
เจ้า
ขอรับท่าน
อย่าอย่าหันไปทางกระเป๋าหันไปทางอื่น
อ้าว
เดี๋ยวมันโดนอีกคดีนะเจ้า
ไอ้เดี๋ยวโดนคนดู อ่านั่งก่อนนั่งก่อนข้านั่งก่อน อ๋อยืนค้ำหัวท่านเปาไม่ดี
ข้ายังไม่ได้สั่ง
เอายังไม่ได้สั่งข้าเลย
เจ้าอย่าพึ่ง
อ๋อ
ทุกคนยืนขึ้นไหม
มันดื้อกันจริงๆ
เพราะพวกพวกเราไม่ได้เปิดศาลนานต้องขออภัย
เอาเปิดศาลสิจันเจ้าหวังเฉามาหันต้นโกงซุนเชอ
แด
ดาว เปิดสาร
สาร ใครเหรอใครฟง
ไข่ฟอง
เปิดศาล
ทำไมเจ้าไม่คุกเข่าเจ้าโอหัง
อ้าว เจ้านักโทษชาย
เพลงไม่
มันยโสมากจับมันคุกเข่ากงซุนเจ้า
เดี๋ยวข้าขออนุญาตเหนียวมันด้วยป๊อปคอร์นซะดีไหม
เจ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อนข้ายังไม่ได้สั่ง
อ๋อยังนะครับ
นี่หรือหน้าตานักโทษชายทักษิณ ข้าถามเจ้าหน่อยเอาไม้ให้มัน
นี่แหละครับ
ตอบข้ามาตรงๆ อย่าโกหกข้าไม่ชอบ ข้ามองเห็นข้ารู้ ว่าเจ้าพูดจริงหรือเจ้าพูดเท็จ เจ้ามีความผิดอะไรมั่งสารภาพมาสิทักษิณ
ข้าก็มีแค่ที่ดินไม่เท่าไหร่ที่ข้าโกงมา แต่ถ้าข้าข้า ข้าจะ ให้เงินใต้โต๊ะท่าน
บังอาจ ตบปากมันจันเจ้า ดูถูกเรา
นี่จัดเจ้าอยู่นี่
เอา
ท่านเป็นเถาช่าง
คนยังเป่าบุญจิน
ไม่ใช่เถาช่าง
ข้าเป็นใครแน่เนี่ยข้าลืมตัว
พอแล้วจันเจ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวข้าจะขังเจ้าเจ้าอย่า
ตบอย่างเดียวท่าน
มันเกินไปเหรอ
ทำเกินไป
ฮะ เราจะโหดร้ายกับนักโทษเหลือเกิน
ข้ามีเงินมากนะท่าน
มันบังอาจ มันจะมายัดเงินใต้โต๊ะเราเราบอกแล้วว่าเราไม่ชอบ
อืม
ที่ดินรัชดาเจ้าจะปฏิเสธหรือไม่ เจ้าได้โกงจริงไหม จริงไหม
โกงจริงท่าน
โกงจริง หนึ่งกระทงจดไว้กงสุลเชอร์จันเจ้า แล้วเรื่อง เกาะกงเก้าสิบเก้าปีเจ้าจะไปเช่าจริงหรือไม่
ก็จริงท่าน
นั่นสองคดีจดไว้จันเจ้า
ฮะ
มันคานซะมั่งก็ได้หรอก
แล้วคดีที่ยกขายหุ้นให้กับเทมาเซก ทราบข่าวมาว่าขายหกเจ็ดหมื่นล้าน เจ้าไม่เสียภาษีจริงหรือไม่
คานบ้าง
เกือบไม่จริงท่าน
อ้าว
บังอาจ
ไม่จริงได้ยังไง
บางไอ้เดียว
เจ้ารู้ไหมว่าบังอาจมาบ่อยๆแกเหนื่อยแกขายชาชักอยู่
เดี๋ยวอย่าง
อ๋อ
เดี๋ยวให้ท่านเปาสั่ง
ใจร้อน โอเคโอเค
ข้ายังสอบไม่เสร็จเจ้าอย่าใจร้อน
ครับครับท่านเปา
เดี๋ยวข้าก็ขังเจ้าแทนมัน
ขอรับใต้เท้า
ไหนบอกว่าจะยิงดาวเทียมไทยคม ทำไมเจ้าไปยิงไอทีสตาร์ เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไง ตอบข้ามาสิทักษิณ
ก็มันไม่ใช่ครอบครัวของข้านี่
อ้าว พูดเหมือนหมาเนี่ยตบปากจันเจ้า
ฮ่า เอ้า
ข้าสั่งจันเจ้าให้
ท่าน
อันนี้หมาหมาหัน
มาหัน เออหมาหัน
เออหมาหัน
เดี๋ยว
นึกว่าหมาหัน
ขออนุญาต ข้ากับเจ้านี่ตกลงเราเป็นตัวอะไรนะท่านท่านชื่ออะไรนะ
มาฮั่น
มาฮั่นนะข้า
มาหันอันนี้ถังเช่า
ฮะ ไม่ใช่
เสาเช่า
ข้าข้าเป็นใครนะท่านเปา
ไม่ใช่ เจ้าชื่อหวังเฉา ไอ้ชีเลเลด้านซ้ายมือข้าเนี่ยชื่อมาฮั่น
อ๋อโอเค
แล้วไอ้จางหลงเจ้าหูมันไปไหนอะ
จางหลงจางหู
จางหลงเจ้าหูไปไหน
วันนี้ลาลาป่วย
อ้าว
อ๋อ
ตายแล้วกู สารไก่ฟงก็มีลาป่วยด้วยเหรอ
อ้าว
โดน
ทักษิณ หันมาเข้าเรื่อง
หลังเวทีบอกโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปเพราะว่า
เจ้าจะขออะไร ข้าให้เจ้าขอได้หนึ่งอย่าง ก่อนที่เจ้าจะตายเจ้าจะขออะไรข้า
ข้าขอแค่นิรโทษก็พอแล้ว
อ้าว ขอนิรโทษ แสดงว่าเจ้าทำผิดแล้วเจ้าไม่ได้สำนึกใช่ไหม
ใช่
ท่านกงสุลเอาหูมานี่เอาหูมานี่ ท่านคิดว่ายังไงท่านกงสุล
ฮ่ามาเก็บก็ไม่เล่น กระโดดเชือกก็ไม่เล่น นะเป่ากบยังไม่เล่นนี่มันเล่นประเทศชาติ ผมว่าอย่างนี้นะใต้เท้า ประหารชีวิตอย่างเดียวเลยทักษิณมันไม่เป็นคนที่ไม่ยอม
ท่านคิดเยี่ยงนั้นเหรอท่านกงสุลเชิด
ครับขอรับใต้เท้า
อืมเจ้าพูดก็มีเหตุผล จันเจ้ามาหาข้าสิ
ครับท่านไต่เท้า
เจ้าจะมายืนค้ำหัวข้าอย่างนั้นหรือนั่งลงคุกเข่า บังอาจ
เฮ้ยจะสั่งประหารเหรอ
ยัง
ขายชาชักอ๋อไม่ใช่
ยังไม่ได้สั่ง
นั่นบังอาจ
อย่าเพิ่งตีตัวร้อนลนไปก่อนใคร อย่าทำกระต่ายตื่นตูมที่แมวหลวงปู่โทรนง
ครับ อืม
เจ้ารู้ไหม เจ้าเป็นขุนนาง
ครับท่านแมวเงา
ขั้นที่สี่ แมวหลวงปู่ทรนงไม่ใช่งูแมวเซา
<laughs>
จันเจ้าเอาหูมานี่สิ เจ้าคิดยังไงกับนักโทษทักษิณใจข้าทำอย่างไร
ผมว่าพอประหารชีวิตมันก็จะรุนแรงเกินไป เราคิดว่าเอาวิญญาณไปถ่วงน้ำดีกว่า
จับมันไปถ่วงน้ำ
จับมันไปถ่วงน้ำเอาแต่วิญญาณไปตัวยังอยู่
ตัวยังอยู่ใช่ไหม
อืม
โอเคเจ้าไปได้ หวังเฉา
ท่านน่ะ อ๋อข้าเหรอ
เจ้านั่นแหละวะ
อ๋อครับ
จำชื่อตัวเองไม่
มันลืม
ใต้เท้า
ได้
มันลืมตัว
อันนี้คืออะไรของเจ้าเนี่ยหวังเฉา
คืออาวุธที่เราจะใช้ที่เป็นดาบหรืออะไรมันไม่ได้ยุคสมัยนี้เพราะว่าเราโดนซุ่มโจมตีตลอดแม้แต่ศาลเราเองยังโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
แสดงว่า
เราเลยต้องอาศัย
เจ้านำขีปนาวุธเข้ามาศาลไก่ฟงอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราต้องซ่อนไว้ทำลายหลักฐานไม่ไม่ให้ใครรู้ว่าเราคือมันคือ
มันคือ
มันคืออะไร
เครื่องประหารป๊อปคอร์น
นี่ครับ
โอ้
<laughs>
โอ้มันยุค
เอาไว้ชี้มันไอ้เลว
ยุค globalization จริงๆนะ โลกไร้พรมแดนมือปืนป๊อปคอร์น
ครับท่านใต้เท้า
แล้วที่ไอ้เหลิมมันจับเนี่ยแสดงว่าตัวปลอมสิ
แน่นอน
ไปลากไอ้เหลิมมา
ฮ่า
ไปลากไอ้เหลิมมาให้ข้า
เพลินตัวแสดงหมดเลย
ข้าไม่ยอม
ลากไม่ได้ครับ
มาหัน
ท่านเหลิมเมาหลับไปแล้ว
อ๋อเมา
ไอ้เหลิม จันเจ้า ทักษิณจับได้แล้วเหลือไอ้ปึ้ง
เอาคล้ายๆไอ้ปึ้งเนี่ยมาอยู่ข้างหลังตีกลองอยู่เนี่ย
ไม่ได้
หัวล้านเหมือนกัน
เราจะจับใครเราต้องมีหลักฐานต้องมีพยานอะไร
ปึ้งก็ไม่อยู่
ปึ้งไม่อยู่
นอนเกาหัวล้านอยู่
มันนอนเกาหัวล้านอ้าวตายห่าแล้วกู
อ้าว
เอายังไงดีเนี่ย
มีนักโทษชายอยู่นี่แหละครับท่าน
ทักษิณ จ้องหน้าข้าสิ เจ้าคิดยังไง เจ้าจะขอให้ข้าปล่อยตัวเจ้าอย่างนั้นหรือ
โอ้ ทำไมทำ ขออนุญาตครับใต้ใต้เท้า
มีอะไรอีก
ทำไมขอบตานักโทษชายมันดำค้ำขนาดนั้นครับกล้องซูมหน่อยฮะ
โอ้
หน้าไอเนี่ย
สงสัยเยอะ
แสดงว่ามันไปเล่นยาไอมา
หน้าไอ้นักโทษเนี่ย
มันอยู่ control หลายวันแล้วมั้งเลยไม่ได้นอน
ในบทในบทสิ
ทักษิณ ข้าจะขอถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าจะกลับตัวกลับใจไหม เจ้าจะยอมแพ้กำนันสุเทพไหมถามจริงๆ ในเมื่อเจ้ารู้ตัวว่าเจ้าผิดแล้ว
ข้าจะสู้เพื่อน้องข้า
น้องเจ้า อีองดอกทีน่ะเหรอ อีองดอกทีน่ะมันน้องเจ้าเหรอ
น้องข้าเอง
อ๋อองซานซูจีเนี่ย เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
พ่อ
พม่าใช่ไหมหวังเฉา
ใช่ใช่ครับ
แล้วองดอกทีมันเป็นผู้นำเมืองไทยใช่ไหม
ฮ่า
น้องสาวเจ้าเหรออีองดอกทีเนี่ย
น้องข้าเอง
ข้าอยากทราบว่าทำไม
โอ้
การตาม
น้องเจ้าอายุห่างกันหลายปีเหลือเกิน
คนละพ่อกัน
อ๋อ
ตายห่าละกู เอาอย่างนี้ ไหนๆเราก็ได้เปิดศาลไข่ฟงแล้ว จันเจ้า กงซุนเจ้า
ครับใต้เท้า
หวังเฉามาหันอยู่เฉยๆ จันเจ้า
ครับใต้เท้า
มันไม่สำนึก จับมันไปประหารหัวเหี้ย ว่ามันอยู่ไหนเราได้เตรียมหัวเหี้ยมาไหมล่ะ มันมีไหม มือปืนป๊อปคอร์น
เครื่องประหารบั่นคอนกรีดของมันเลยครับ
มาดิ ปิดตามัน มือไฟหลัง เจ้าจะสั่งเสียอะไรข้า
ขณะนี้เราจะทำการบั่นคอนักโทษชายทักษิณซึ่งทำความผิด
ทักษิณ จะสั่งเสีย อะไรไปถึงมวลชนคนเสื้อแดง
โกงกินประเทศไทย
บอกมา
ฝากถึงไอ้ตู่ไอ้เต้นให้ข้าหน่อย
ว่ายังไง
ฝากไอ้ตูกับไอ้เต้น
ว่าอะไร
ฝากให้ข้าประหารมันอย่างนั้นเหรอ
ให้มันตายแทนข้าได้ไหม
ให้มันตายแทนเจ้ามันไม่ได้ เจ้าทำความผิด เจ้าก็ต้องรับเคราะห์รับกรรมเอง กรรมุนาวัตติโลกูสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทักษิณ การเจ้า จับมันไปประหารหัวเหี้ย มือปืนป๊อปคอร์นเตรียมยิงเป้า ซ้ายยิงจบขวายิงจบแนวยิงปลอดภัยเตรียมยิง
นั่งลง
เก้า
เด็ด
เก็บกระสุนเรียบร้อยไม่มีรั่วไม่มีทางไอ้เหลิมจับเราไม่ได้แน่
เจ้าจงจำไว้ ศาลไข่ฟง ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไทยก็ตาม ถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ อยู่เป็นพลเมืองประชาชนคนไทย ต้องเสียภาษี ต้องเคารพกฎหมาย อยู่ประเทศจีนเองก็เช่นกัน ไม่มีใครหน้าไหนจะฝ่าฝืนกฎหมายไปได้ นี่คือเยี่ยงอย่างของนักโทษชายทักษิณ ที่โกงกินแผ่นดินบ้านเกิด คิดคดทรยศต่อแผ่นดินชะตากรรมก็ต้องกลายเป็นแบบนี้ เอาศพมันไปถ่วงน้ำจันเจ้า
ครับท่านใต้เท้า ลากไปลากไป
ลากมันไป มือปูนป๊อปคอร์นไปยิงกระหน่ำอีก
ไม่ใช่เพื่อชาติใครไปทำขนาดนี้หรอกฮ่า
จบ
ครับพี่น้องครับ
เปิดเพลง
ละครเรื่องนี้ ก็ได้จบลงแล้ว นะครับขอเชิญนักแสดงทุกท่านครับนี่คือ นะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ นะครับเป็นของฝากพี่น้องมวลมหาประชาชนที่อยู่ทางบ้านและพี่น้องมวลมหาประชาชนที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการของพวกเราตั้งแต่เวลาตีสามต้องขอขอบคุณคุณซันปรบมือให้กับคุณซันด้วยนะครับ เป็นเจ้าของบทครับ และค่าเช่าชุดนี้ ห้าพัน บาทครับคุณซันลงทุนเองปรบมือให้คุณซันหน่อยครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นทีมงานนะคะที่ วงราชดำเนินนะคะแล้วก็ขอบคุณจ่าพงษ์นะคะขอบคุณ ออองครักษ์ของจ่าพงษ์ด้วยนะคะจริงๆเขาโครงเรื่องของของเรื่องนี้เนี่ยมาจากจ่าพงษ์
ครับ ขอบขอบคุณ ครับ
นะคะให้ให้ให้ข้อมูลเราว่าเอ้ยเราควรจะเอาสัก
ควรจะมีอะไรแสดงสักหน่อยหนึ่งอ่าแล้วก็ตั้งแต่เวลามากๆชั่วโมงหนึ่งก็ถูกบีบมาเหลือ
ตอนหนึ่งยกมานะคะ ท่านจะ
ยี่สิบห้านาที
ท่านจันเจ้าเราจะต้องเคารพท่านอย่างไรดี
คุณคุณซันครับนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับชุดให้ถอดแล้วใส่ถุงใครถุงมันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปส่งเขาชุดละหมื่นนะฮะชุดนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ นะคะระหว่างนี้รายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนยังไม่จบเดี๋ยวเราจะมีอีกครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งครึ่งครึ่งแรกจบไปแล้ว
ครับ อ่า
นะคะช่วงนี้ก็เปิด
เป็นการสัมภาษณ์พูดคุย
ใช่ค่ะนะคะซึ่ง
กับน้องที่มาร่วมเวทีนะครับเป็นน้อง
เราเชิญไว้หลายหลายรอบแล้วนะคะ
เขาเรียกเราเราจะเชิญหลายสายสายใต้
ค่ะ
สายเหนือสายอีสาน
สายอีสานวันนี้เป็นสายอีสานใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเพลงหมอลำนะคะแล้วก็เพลงลูกทุ่งคือเนื่องจากว่าเราอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่มามีส่วนร่วมในการประกวดร้องเพลงได้
วันนี้สายอีสาน ครับ
มีเทคนิคนะคะซึ่งน้องๆก็จะมาพูดคุยในเรื่องของเทคนิคการร้องหมอลำการเอื้อนนะคะการเอื้อนลูกทุ่งเป็นยังไง้นะคะ
ใน ในการร้องเพลง น องท่านนี้เนี่ยไปป่าต่างประเทศมาแล้วได้ไม่ใช่เหรอไปไหม
อันนั้นเขา
ป
เป็นการแสดงเป็นชุด
ประเทศเขมร
<laughs> เอ๊ะท่านจันนี่เดี๋ยว
<laughs> ไหนขอดูหน้าตัวเองหน่อยที่เขาแต่งยังไงยังไม่ได้ดู
นะคะก็เชิญ ขอขอเชิญน้องเชอรี่ค่ะน้องเชอรี่แล้วก็น้องน้องชุติการด้วยนะคะน้องเชอรี่ขอเสียงตบมือด้วยค่ะนะคะหลายท่านก็เคยพบเจอเจอน้องแล้วนะคะมาทำการแสดง
<laughs> อ่าน้องเชอรี่เชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกับน้องเชอรี่
ค่ะ
ผม
ท่านเจ้าไปแปลงกาย
ท่านเจ้าท่านจันเจ้าไม่ใช่ท่านเจ้า
<laughs> ท่านเอาท่านเจ้าท่านเจ้า
ให้พูดคุยกันไปเดี๋ยวท่านเจ้าจะไป <laughs> แต่งแต่งตัวใหม่เอาเชิญครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญน้องชุติการด้วยนะคะ